เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
อร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะแพลอยู่ที่บางปูสมุทรปราการค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแพลตั้งใจที่จะมาหาหมอที่สมุทรปราการค่ะ เพื่อที่จะถามว่าถุงน้ำในรังไข่ของแพลเนี่ยจะกินยาหรือว่าต้องผ่านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยคนเยอะมากเลยค่ะ คือเรามาจากบางพลีแล้วก็มาที่สมุทรปราการมันก็เลยแบบไม่ได้เช้าตรู่ แต่เราอยากลองขับมาดูค่ะ ว่าคราวนี้คนเยอะเราก็เลยกลับบ้านดีกว่าค่ะ แล้วค่อยมาตอนเช้าใหม่ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะคะ แพลก็ได้มาหาร้านอาหารกินค่ะ ซึ่งที่บางปูเนี่ยก็จะมีร้านอาหารชื่อดังที่แพล search นะคะ ประมาณสี่ร้านค่ะ มีร้านระเบียงทะเล สายลม เมษา แล้วก็ร้าน ริมเขื่อนซีฟู้ดค่ะ ซึ่งแพลเนี่ยอยากกินร้านริมเขื่อนซีฟู้ดมาก เพราะว่าเป็นอาหารบ้านๆนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงยี่สิบแล้วนะคะ เราเนี่ยก็มากิน ที่เมษาค่ะ เพราะว่าใกล้โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เปิดประมาณ สิบเอ็ดโมง แต่ว่าริมเขื่อนเนี่ยเปิดตั้งประมาณบ่ายสองถึงสี่ทุ่มมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิด คราวนี้เนี่ยเรามากินให้หายอยากกันดีกว่าค่ะ บรรยากาศร้านน่านั่งมากเลยนะคะ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ แล้วก็มีที่นั่งติดทะเลนะคะ แล้วก็มีที่นั่งห้องแอร์ด้วย ซึ่งวันนี้เรานั่งห้องแอร์เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกค่ะเอาเป็นว่าเราเข้าไปดูของกินกันเลยดีกว่าไปดู โต๊ะเราอยู่นี่ค่ะ ข้าวหอมมากเลยค่ะ เป็นรูปดอกไม้ด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ ยำหอยนางรมอู้ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ จานใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ โอเคมาชิมกัน อืม อร่อยค่ะ ยอมรับเลยรสชาติดี คือเนี้ยสั่งเผ็ดน้อยมารสยังแบบรสคือรสแบบรสดีอ่ะคือจริงๆเผ็ดน้อยมันจะทำยากกว่าปกติถูกไหมคะ
ใช่
อืมเราลองจินตนาการว่าเผ็ดธรรมดา มันต้องแซ่บมากแน่ๆเลย คือรสชาติดีมากคือแบบ แตกในปากเลยค่ะ อร่อยมาก หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อืม ค่ะจานต่อมานะคะเป็นกุ้งทอดซอสมะขามนะคะ ซึ่ง มาดูกันว่าจะทำลายมาตรฐานของร้าน Viewpoint ได้หรือเปล่านะคะจำได้ไหม ในคลิปที่เราไปเที่ยวเกาะลันตากันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันเลยนะคะ นี่คือขนาดของกุ้งค่ะ อืม โอเค จะกินแล้วนะ อืม กุ้งสดมากค่ะ แล้วก็ ตัวซอสมะขามสำหรับแพลวนะคะ แพลวคิดว่ามันหวาน แพลวชอบที่มันแบบว่าเปรี้ยวๆ มันมันไม่มีความเปรี้ยวของมะขาม แต่ว่าโดยรวมก็คือรสชาติกลมกล่อมค่ะ แต่ว่าถ้าแบบเปรี้ยวนำกว่านี้นิดนึงอ่ะจะจะแหลมมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่า เหมือนคั่วให้มันงวดกว่านี้อะค่ะ มันจะแหลมกว่านี้มากเลย มีน้ำเยอะไปหน่อย แต่ถามว่ารสชาติแบบ กินไม่ได้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ รสชาติก็ถือว่าอร่อยเลยค่ะ ก็ถ้าเทียบก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่าแบบอร่อยเหาะแต่ว่าอร่อยค่ะ อร่อยแน่นอน